กิจ COP ก็ทำการ ผ่านมาแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นอาทิตย์ที่ มีความหมายกับเกมนี้อย่างมากนะครับผมนะ กับกิจ Corridor of Phantoms นะครับ คือ คลิปนี้เดี๋ยวจะออกมาพูดถึงปัญหาต่างๆเนาะแล้วก็ รวมไปถึงของนะครับ ของคนระดับงบเยอะนะครับ ในการเล่นคอนเทนต์นี้นะว่า เขามีความคิดเห็นยังไงเนาะความแตกต่างระดับชนชั้นนะครับ กิจนี้เป็นกิจที่ตัวเกมเอาเข้ามาตอนช่วงแรกๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วอ่ะ ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนแรกๆเนาะที่ขึ้นเล่นชั้นสามคนเดียวนะครับ อาจจะมีตอนนั้นคู่แข่งก็จะเป็นพวก Warlock นะครับที่ยังเล่นอยู่ซอเนี่ยยังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกซอเนี่ยอยู่ข้างหลังมากๆเลยนะครับ เพิ่งมาเกิดเมื่อกิจเมื่อประมาณรอบที่แล้วนั่นเองนะครับ ที่มาแข่งกับสายซีเวียนะครับผมนะก็ วันนี้ในฐานะของ COP นะที่ผมลงนะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ มันจะเป็นขับแทนอะไรก็ตามนะครับ แต่ซึ่งปัญหาที่ออกมาพูดตอนนี้นะครับ เราต้องเท้าความก่อนนะว่า COP เนี่ยเป็นกิจที่ คือผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเงินกับเกมได้เยอะมากนะครับ รวมไปถึงเงิน M แล้วก็เงินนอกด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดแบบโลกสวยนะก็คือทำเงินได้เยอะนะครับ คนก็หมายปองกับกิจเนี้ยเยอะมากนะครับ ที่จะคืนทุนนะครับ ในการที่ตัวเองลงของไปเยอะนะครับผมแต่นะครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เมื่อกิจ COP รอบนี้นะ ทาง Ragnarok เนี่ยได้ปรับความยากขึ้นไปนะ เพราะว่าตัวละครเลเวลเยอะขึ้นนะครับ ค่า stat ก็ damage แรงขึ้น ก็ต้องปรับสมดุลนะครับ ให้บอสเนี่ยมันโหดนะครับ มันโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับ ความโหดของตัวเกมที่ปรับมาเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ทำของอยู่แล้ว ก็สามารถปิดบอสกันได้เร็วอยู่แล้ว ติดออร่าเขียวก็ปิดบอสกันเป็นร้อยล้านนะร้อยสองร้อยล้านนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ damage ขั้นต่ำที่ผมเห็นนะก็ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบถึงสี่สิบ ก็เยอะนะครับ ถ้าไม่มีออร่าเขียวก็ สี่ร้อย สามร้อย ล้านถึง ห้าหกร้อย ล้านก็เยอะนะครับ damage ของเฉลี่ยของคนทำของประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำของเยอะก็ damage ก็จะขึ้นหลักร้อย M ได้โดยไม่ยากนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ย COP นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวออกมาพูดนะว่าปัญหาเนี่ย ชั้นหนึ่งชั้นสองเดี๋ยวจะมีไปลงดันให้ดูด้วยนะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย ตอนนี้คนมันแทบจะไม่มีแล้วนะครับ หนึ่งเลยคือชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเพิ่มนะครับ เพิ่มความยากก็คือเสาที่เป็นปัญหามากเลยก็คือเสานะครับ มี skill แมงดาเนาะก็ทำให้ ตัวละครเนี่ยไล่ skill ช้านะครับ ทำให้เราตายได้ง่ายๆเนาะการตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของ COP แต่คือว่าถ้าโดนบ่อยๆ ออกบ่อยๆ โดนบ่อยๆ เนี่ยก็ทำให้เราแบบอาจจะตายเยอะขึ้นได้ แต่ทีนี้คือของคนงบเยอะเนี่ย มันก็โอเคถ้าเกิดติดแมงดาเงี้ยมันก็รอได้เนาะสามสิบวิ ซึ่งผมก็เคย request ไปบอกให้ปรับเหลือประมาณสิบวิสิบห้าวินะครับ ก็ไม่ได้ถูกปรับเพราะว่า COP ทำออกมาก็ถ้าทำออกมาชุยๆนะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะเช็คราคาดอกไม้ให้ดูด้วยนะครับ คือ COP เนี่ย รอบนี้นะครับ ขอตำหนิหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะที่จะออกมาพูดนะครับ ก็ก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ ระยะเวลากิจกรรมที่มันอยู่นานนะครับผมนะ คือถ้าเกิดกิจมันดีแล้วมันอยู่นานนะครับ ไม่มีคนว่าหรอกนะครับ ไม่มีคนว่าคุณหรอกนะครับ แต่คือชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยนะครับ คนระดับงบกลางๆกับงบน้อยเนี่ยลงไปเล่นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าตรงเนี้ย GGT เขารับรู้ถึงปัญหาหรือเปล่านะว่ากำไรของคนที่จะเติมนะ กำไรของคนกลุ่มพวกนี้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันหายไป เอาล่ะ มึงจะแคร์หรือไม่แคร์ก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก กูก็ไม่มี กูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ในเรื่องของค่าเติมค่าเข้านะ เพราะว่า มันก็สามารถเข้าฟรีได้ใช่ป่ะ เออ ชั่วโมงหนึ่งอาจจะเข้าไปเดินเล่นก็ได้ เข้าไปยิงยิงบอสสองสามตัวแล้วก็ออกก็ได้นะครับ แต่ทีนี้คือ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของราคาดอกนะครับ ซึ่ง มันถูกมากๆจนคนมันลงไม่คุ้มค่ายา คุณฟังจะชัดนะว่าราคาดอกเนี่ยมันถูกมากๆจนคนลงมันไม่คุ้มค่ายานะครับผม เออ ทีนี้นะ อาชีพที่ฟาร์มคุ้มเนี่ยนะครับ ณ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชั้นสาม ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง หรืออะไรก็ตาม ชั้นหนึ่ง ชั้นสองเนี่ยเลิกเลย เลิก เลิกคิดที่จะลงไปฟาร์มได้แล้ว เพราะว่ามันมีดอก มัน drop แค่ดอกเล็ก แล้วดอกเล็กเนี่ยราคาไม่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเช็คให้ดูนะว่า ดอกเล็กราคาเท่าไหร่ <laughs> อ่า อ่ะ อย่างไอ้เจ้านี้ตั้งอยู่ หมื่นสามนะ คุณคิดดูสภาพนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ราคาที่ มันคงที่นะครับ มัน อันนี้มันยังไม่ใช่ราคาที่แท้จริงนะ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาที่แท้จริงให้ดูนะ นี่ราคาที่แท้จริงนะครับ ราคาที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยมันมีโอกาส drop ดอกเล็กอย่างเดียว แล้วบอสบางตัวก็ไม่ drop ด้วย ดอกใหญ่เขาก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าปรับดอก ปรับ drop เนี่ยดีกว่านี้เยอะนะครับ รอบนี้ nerf ลงเยอะมากนะครับ ชั้นสามบางตัวผมยิงไปเนี่ยกด เอช อี กดกัมกดอะไรก็ตามนะครับ ดอกไม่ตกก็มีนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าเราเสียน้ำค่า เราเสียค่าน้ำยานะ บอสบางตัวมันไม่ drop ดอกใหญ่ให้นะ ตรงนี้ก็คือไม่รู้ว่าคนได้สังเกตกันหรือเปล่านะ แต่ผมสังเกตว่ามันโดน nerf เยอะ มันโดนปรับเยอะเกินไปนะครับผมนะ แต่ว่าคุณจะปรับอะไรก็แล้วแต่นะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ คือประเด็นสำคัญคือเรื่องราคาดอกที่มันลดเร็วตั้งแต่วันแรกนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปก็คือ วันที่แปดนะครับผมนะ อันนี้ก็ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงพูดคุยร่างพรด้วยไม่มีการยกประเด็นอะไรพวกนี้มาพูดด้วยนะว่าเราจะไม่ปรับแล้วอะไรก็พูดไปเลยนะ จะกลัวทำไมอ่ะ คือถ้ามันไม่มีนโยบายในการปรับก็แค่ออกมาพูดเลยว่า ผมไม่มีบอกว่าถ้าเกิดจะรอปรับก็ต้องรอ COP รอบต่อไปก็คือจบนะ คือคนมันได้ความชัดเจนมากขึ้นคือคุณไม่ได้ความสนใจไม่ได้พูดนะครับ ก็โอเคไม่คุณไม่พูดก็ไม่พูดนะ แต่ทีนี้มาพูดถึงราคาดอกกันนะครับ ราคาดอกเนี่ยถ้าคนลงชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยนะครับนอกจากจะมีต้นทุนและงบกลางแล้วเนี่ยนะครับ ราคาดอกที่ต้องมาแข่งกับคนที่ลงชั้นสามซึ่งจะมีดอกใหญ่นะครับ แล้วชั้นสามไม่ได้ดอกแค่ดอกใหญ่อย่างเดียว ดอกดอกเล็กด้วยนะ คุณเห็นที่อยู่หน้าจอผมตอนณณตอนนี้นะครับ ดอกไม้พวกนี้มาจากชั้นสามหมดเลยนะครับผมนะ เออ ผมว่ากิจ COP รอบหน้า คุณไม่ต้องทำชั้นหนึ่งชั้นสองมาก็ได้นะ คุณทำชั้นสามอย่างเดียวก็ได้ครับ มันจะได้รู้เลยว่าใครที่ลงไหวก็ลงชั้นสามไป ใครลงไม่ไหว ก็ไม่ต้องมีทางเลือกลงชั้นหนึ่งชั้นสอง คือผมว่ามันก็ดีนะ จะได้แบบคัดคนไปเลยนะว่า ใครไม่ได้ทำของนะครับ มามากพอ ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ไม่ก็ไม่ต้องมีทางเลือกในการเล่น เพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองนอกจากคุณฟาร์มได้ดอกเล็กมาขายแล้วเนี่ย กับราคาที่มันอยู่นะตอนนี้ที่มันตกลงเรื่อยๆ จนมันไม่มีราคาแล้วเนี่ยคือโดนคนที่อยู่ชั้นสามเนี่ยฟาร์ม ดอกไม้ดอกใหญ่ แล้วก็แถมได้ดอกเล็กมากดราคาพวกคุณไปอีกเนี่ย ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยครับณตอนนี้ที่เล่นกันอยู่ ชั้นสามเนี่ยตอนนี้นะครับ ถ้าคน buff ของเยอะนะครับ buff น้ำยาเยอะ ถ้าได้ชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย ดอกนะครับ ผมว่าก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่คุ้มกับค่ายานะครับ ถ้าเกิดตาย ถ้าเกิดตายบ่อยๆนะ ก็ไม่คุ้มนะ แต่โดยรวมแล้วก็คือ คนที่ยังฟาร์มได้ ห้าหกร้อย ดอกอ่ะ มันมีน้อยมากๆแล้วนะครับ คือมันไม่มีประเด็น มันไม่มีอะไรที่มันจะไปฟาร์มเยอะได้ขนาดนั้นนะ เต็มที่ก็ประมาณ สามร้อย ถึง สี่ห้าร้อย ดอกเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้ว เซิร์ฟมันก็ไม่ได้คูณด้วยนะ บางคนอาจจะเอาตัวอย่างจากการช่วงแรกๆเอามาแบบฟาร์มได้ชั่วโมงละ ห้าหกร้อย ดอกเนี่ย ช่วงนั้นเซิร์ฟมันคูณ เซิร์ฟมันคูณดอกไง มึงก็เลยฟาร์มได้เยอะไง ไอ้ควาย มึงไม่รู้เรื่องเหรอ เซิร์ฟมันคูณ drop อะมึงมาเทียบกับตอนที่เซิร์ฟมันไม่คูณ drop มึงฟาร์มได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ถามจริงเหอะว่า ตอนช่วงคนเยอะๆมึงได้ชั่วโมงละห้าร้อยถึงหกร้อยดอกเหรอห้าร้อยถึงหกร้อยดอกเจ็ดร้อยดอกอะแม่งฟาร์มตอนช่วงคนน้อยทั้งนั้น นะ อาจจะมีฟลุกๆแหละอ่ะมึงอาจจะเล่นแบบว่าเก่งๆอะนะอาจจะมีฟลุกได้มั้งแหละห้าหกร้อยดอกอะแต่ว่ามึงก็ไม่ได้ทุกๆชั่วโมงหรอกมึงจะเล่นแข่งขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยตลกนะอ่ะทีนี้นะครับ มาสู่เรื่องประเด็นของการ์ดบอสนะประเด็นที่สองนะครับ คือกิจอยู่นานเนี่ยการ์ดอัปเกรดมีโคตรน้อยเลยนะครับผมว่ากิจ COP รอบนี้มันกระจอกไปหน่อยอะนะ คือทำกิจมาเหมือนทำมาแบบอยากให้คนแบบ ลงไปเล่นกันแล้วก็โอเคคือ กูก็ไม่รู้จะมีอะไรใหม่มาให้มึงก็คือการ์ดอัปเกรดเก่าๆก็คือการ์ดบอสแลบใครที่ตกรถก็ทำส่วนการ์ดใหม่ ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ถามจริงเหอะว่า กิจ COP อ่ะมาแบบมาทั้งทีอ่ะ นะกิจ COP มาทั้งทีอ่ะ เออคุณแบบทำการ์ดอัปเกรดให้มันแบบทำการ์ดอัปเกรดให้มันเยอะๆหน่อยก็ได้ เอออาจจะไม่ต้องการ์ดบอสแลบห้าเนี่ยอาจจะมีเหมือนเดิมแต่ว่าการ์ดอัปเกรดใหม่อ่ะเอาสักประมาณสักสิบใบก็ได้ เออ กิจมันอยู่ตั้งนานคนมันจะได้แบบว่ามีการซื้อดอกไม้เยอะๆนะมีการซื้อดอกไม้เยอะๆกิจมันจะได้น่าลงไปฟาร์มคุ้มๆหน่อย แต่ทีนี้คือกิจเนี่ย บูมแค่อาทิตย์แรกนะ ดอกใหญ่ราคาขึ้นไปแสนห้าแสนหกนะครับตอนเนี้ยนะครับผ่านมาตั้งแต่เปิดผู้คุยร่างพรมาเนี่ยนะครับ ดอกใหญ่เหลือประมาณไม่ถึงแสนแล้วนะถ้าตีเป็นเงินนอกก็ประมาณศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะราคาประมาณนี้ไม่ได้หนีไปมากนะครับแต่ถามว่าตอนเนี้ย ชั้นสามคนที่ลงคุ้มอยู่เนี่ยก็คือคนที่ไม่ค่อยได้กดยาไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะนะครับ เอาง่ายๆคือคนที่ไม่กดพุดดิ้งอ่ะแล้วก็คนที่ไม่ได้กดยากันสะท้อนอ่ะ นะครับคุณลงไปอ่ะมันก็คุ้มแต่ทีเนี้ยผมว่าราคาเนี้ยนะครับ มันจะตกเยอะกว่านี้ได้อีกนะเอาล่ะนะครับสัปดาห์ที่สองนะ สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นสัปดาห์ที่จะรู้แล้วว่า กิจนี้จะมีคนลงไปฟาร์มอยู่หรือเปล่า เพราะว่าพวกส่วนต่างต่างๆพวกคนเติมเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมเนี่ยสามสี่คนก็ได้การ์ดด็อปเปอร์กันไปหมดแล้วนะ เขาก็เลิกเติมเลิกเปิดแล้วนะครับใครอยากเปิด คุณรับได้ปะล่ะอัตราความเสี่ยงในการเปิดดอกไม้ เออบางคนเปิดเพื่อนผมเปิดไป ห้าพัน ดอกนะครับการบอสไม่ออกสักใบนะคุณรับได้ไหมกับความเสี่ยงที่เงินที่ณตอนนี้มันถูกแล้วก็ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พัน ดอก ห้าพัน ดอกก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทเงินนอกที่คุณเอามาเปิดสุ่ม เปิดสุ่มวัดดวง ถ้าคุณมองถ้าคุณมองว่ามันคุ้มมันอาจจะได้การ์ดแพงก็เสี่ยงดวงกันไป นะ ไอประเด็นที่สองเนี่ยที่ผมบอกว่าการบอสมันน้อยไปเนี่ย ตอนเนี้ย กิจเนี้ยกิจ COP เนี่ย เป็นกิจที่สามารถทำเงินได้เยอะเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ย ก็อาจจะไม่คิดอย่างนี้แล้วนะครับ อาจจะลงแล้วก็ไม่คุ้มแล้วหรือเปล่านะครับผมนะเรื่องประเด็นที่สามนะครับผมถ้าสภาพแวดล้อมเนี่ยของกิจ COP ราคาดอกมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือสายขับ ไอ ดี เนี่ยนะครับก็อาจจะขับแล้วก็ไม่คุ้มแล้วด้วยนะผมไม่รู้ว่ามีใครขับหรือเปล่าแต่คือส่วนตัวเนี้ยณตอนเนี้ยนะครับ ไอซอกับเลนที่ผมเล่นไปเนี่ยผมเลิกผมเลิกขับไปแล้ว แล้วก็มีคนที่จะให้ผมไปเล่นไบโอโลเล่นเนี่ยตอนนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าผมจะเล่นดีหรือเปล่า <laughs> แต่คือว่า ผมมองว่า โอ้ของเยอะฟาร์มไม่คุ้มแบ่งกันแล้วขาดทุนค่าน้ำยาแล้วอาจจะฟาร์มไม่ได้แบบว่าชั่วโมงละพันนะคือมันก็เลยแบ่งกันไม่คุ้มนะก็เลยเปลืองค่าน้ำยานะครับเอาเหอะมึงจะคิดยังไงก็คิดได้เหอะค่าน้ำยามึงจะคิดให้ขาดทุนมันก็คิดได้มึงจะคิดให้มันกำไรมันก็คิดได้ว่าน้ำยามันเหลือเท่าไหร่มึงก็เอามาหักลบค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปตอนต้นนะไอเรื่องคิดน้ำยาเนี่ยมันอยู่ที่ใจนะครับถ้าใจมันสปอร์ตมันก็มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าน้ำยา Almighty Power Booster เฮียอะไรเนี่ยคือมันของแจกกิจเว้ยของแจกกิจกรรมเว้ยเฮีย เออส่วนไอ้ค่าพุดดิ้งเนี่ยนะครับต่างๆนานาเนี่ยนะครับมึงก็ต้องเตรียมไว้แล้วเพราะว่าราคามันขึ้นอยู่แล้ว ราคามันขึ้นอยู่แล้วในตลาดอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันไม่ขึ้นหรอกช่วง COP อ่ะ ช่วง COP มาเนี่ยของพวกน้ำยาต่างๆมันขึ้นมันขึ้นตลอดอยู่แล้ว มึงไม่ได้เตรียมไว้มึงก็ต้องไปซื้อดิ มึงจะโดนราคาแพงแล้วมึงจะซื้อปะล่ะ เออโดนราคาแพงถ้ามึงจะฟาร์มต่อมึงก็ต้องกัดฟันซื้อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะขาดทุนมัน มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไง มึงคิดออกไหมเนี่ยก็มีคนขับผมอยู่ประมาณสามคนเพื่อนๆผมนะครับก็ เลิกขับกันไปหมดเลยนะเพราะฟาร์มดอกได้ไม่คุ้มกับการแบ่งแล้วก็ค่าน้ำยาแพงนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ฟาร์มแล้วมันไม่คุ้มผมก็เลิกเลย ก็แฟร์ๆเพราะว่าฟาร์มมันไม่คุ้มก็ควรจะเลิกฟาร์มนะก็ไปหาอาชีพที่มันใช้ต้นทุนต่ำ ใช้ต้นทุนในการลงไปฟาร์มน้อยๆหน่อยอย่างเช่นรอยัลการ์ดอย่างเช่นไบโอโล ก็ฟาร์มได้นะครับอันนี้คือประเด็นที่สามที่อยากจะพูดสำหรับคนที่ ลงไปฟาร์มได้ดอกน้อยแล้วแบ่งแล้วไม่คุ้มแล้วก็ค่าน้ำยามันกินมันกินเงินนะครับเยอะไปหน่อยก็ เลิกฟาร์มนะครับรู้แล้วก็เลิกฟาร์มจบนะครับผมนะ ส่วนประเด็นที่สี่นะครับผมนะน้ำยานะครับที่เสียมะละกอนะครับผมพาไปดูดีกว่า นะ ออกนอก map นะครับมันจะมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัว เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะอย่างนี้ มันจะมีน้ำยาอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมจะบอกว่า น้ำยาเนี้ย ป้องกันเวทอะนะ น้ำยาเนี้ยป้องกันเวทเนี่ยออกมานอกดันแล้วหายเนี่ย อืม มันสมควรเหรอวะ ทำไมทีมงานไม่ทำให้มันไม่หายวะ คุณเอาน้ำยาป้องกันเวทออกมาเนี่ยคุณเอาน้ำยาที่มันป้องกันเวทมนต์เนี่ย คุณเอาน้ำยาแมงทองมาให้เขาใช้เนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะอาชีพที่จะใช้น้ำยาพวกนี้ก็คืออาชีพที่มันไม่ได้ถือโล่ นะ อาชีพที่มันไม่ได้ถือโล่ เพราะฉะนั้นอ่ะอาชีพที่มันไม่ได้ถือโล่อ่ะมันโดนโซเดสอ่ะมีโอกาสตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มึงบ้าปะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่โดนโซเดสตายเนี่ย นอกจากยา buff มึงหายหมดแล้วเนี่ย น้ำยาอันเนี้ยที่มึงกดอ่ะ มันก็หาย คือประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะพูดก็คือ ทุกครั้งที่เราโดนโซเดสอ่ะ เราจะมักจะกดกระป๋องแมวกลับเมืองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่กดกลับเราก็เสียน้ำยาหมดเลย ที่เรา buff มาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็ต้องกดกระป๋องแมวกลับอยู่แล้ว แล้วคือกดกระป๋องแมวกลับแล้วน้ำยาแมงทองหายอ่ะ มันใช่เรื่องเหรอวะ จีที ทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย โดนเอาเปรียบชิบหายเลยนะ อาชีพที่ถือโล่ไม่ได้อ่ะ ผมเล่นเลนเนี่ย เสียค่าพุดดิ้งเกี่ยวกับการกดกลับเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะจนมันเยอะจนมันไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าเลนสายที่สิบโบมึงยิงใกล้อยู่แล้ว มันอยู่ในระยะที่มันโดนโซเดียตายอยู่แล้ว แล้วไอ้ด้วงเดยอนเนี่ยมันเจอบ่อย มันมีโอกาสที่มันจะโซเดียอยู่แล้ว แล้วมึงก็ปรับตั้งค่าให้บอสมันออก skill โซเดสเร็วด้วยนะ รอบเนี้ย มันไม่แฟร์เลยไอ้เหี้ยคนที่ถือโล่ไม่ได้ แล้วแบบคนที่ถือโล่ไม่ได้ แล้วไปลงชั้นสามแล้วโดนโซเดสแล้วกดไปวิ่งกลับแล้วน้ำยาแมงทองหาย บางทีอ่ะยิง damage เป็นร้อยล้านอ่ะ ยิงตายไปแล้วอ่ะ มันยังออก skill โซเดสใส่อยู่เลย ไอ้เหี้ยคืออันนี้คือเอาเปรียบมากๆนะ การกดกลับเมืองแล้วน้ำยาหายเนี่ย มึงปรับไม่ได้ มึงทำไม่ได้ มึงก็ไม่ควรทำไอ้เหี้ย มึงก็ไม่ควรมีน้ำยาอันนี้มาขาย ไอ้คนที่กดใช้เนี่ย ทุกครั้งที่มันตายมันจะเสียหนึ่งมะละกอ ถ้าชั่วโมงหนึ่งมันตายเกินสิบตัว เท่ากับมันเสียมะละกอไปกล่องหนึ่ง มะละกอกล่องหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบถูกไหม มะละกอกล่องละเกมตอนนี้ เก้า เอ็ม สิบ เอ็ม ป่ะ ไอ้เหี้ยประเด็นนี้คือเป็นประเด็นที่ คนที่ลงฟาร์ม COP ที่ที่ไม่ได้ถือโล่นะ ผมว่าเขาน่าจะคิดกันทุกคนนะนะ ว่ามันจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง เขาก็เลือกที่เขาจะไม่กดไง เขาก็เลือกที่เขาจะไม่กด อ่ะ แล้วทีนี้ถ้าไม่กดน้ำยานี้โดนเว้นมาตายไหม ก็ตาย ผลสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไอ้น้ำยาแมงทองเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยนะ บางสถานการณ์ที่ มึงจะฟาร์มยาวๆใน COP ทั้งวัน เพราะฉะนั้นน่ะมึงจะเสียน้ำยาตรงนี้เยอะมาก แล้วมันจะไม่คุ้มนะ เอาง่ายๆคือคุณจะเล่นอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าคุณกดน้ำยาตัวเนี้ยลงไปฟาร์มชั้นสามณเวลานี้นะ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเลย นอกจากคุณจะลงไปเสี่ยงดวงแบบแบบว่าไม่กดนะครับ ถ้าตายคุณก็กลับ แล้วอย่างว่าชั้นสามอาชีพที่ถือโล่ไม่ได้ก็จะมี เลน แต่เลนมีน้อยละเลนเลนตอนนี้ผมว่ามันไม่มีแล้ว เลนตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดใครลงไปฟาร์มชั้นสามอยู่ก็น่าจะแบบ ลงไปไม่กดน้ำยาแมงทองตายก็กลับอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องกิโยถามว่ามีไหมก็พอมี นากิโยฟาร์มชั้นสามก็ เขาก็ฟาร์มได้นะครับแต่เกิดเขาไม่กดน้ำยานี้ก็มีโอกาสโดนเวทตายแต่ก็ลองไปลุ้นแล้วกันมันก็ไม่คุ้มน้ำยาเพิ่ม damage เพิ่ม drop นะครับที่กดลงไปเพราะว่าตายแล้วก็หายนะครับผมนะอืมอันนี้ก็คือปัญหานะครับผมที่เอาง่ายๆคือผมสรุปข้อนี้เลยนะว่า COP อ่ะมึงเล่นอาชีพที่ถือโล่ได้เหอะอืมจบนะ ไอ้พวกน้ำยาพวกนี้ที่มันเอาเสริมเข้ามาเนี่ยให้พวกอาชีพที่ถือโล่ไม่ได้ลงไปเล่นชั้นสามได้เนี่ย ส้นตีนนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสำคัญนะครับผม เรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของคนนะครับ ทำของมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ลงไปฟาร์มไม่คุ้มนะ damage ไม่ไหวนะครับผม damage ไม่ไหวขึ้นชั้นสามแล้วก็ damage ไม่ไหว อยู่ อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองก็ไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้มยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปดูนะคนทำของมาประมาณหนึ่งไม่คุ้มปัญหาที่ตามมาก็คือคนนะครับก็จะขายของกันขายของทิ้งกันหมดเลยนะครับผมมันเป็นความผิดของคนกลุ่มนี้ไหม มันก็ไม่ใช่ความผิดหรอกก็คือเขาเล่นไม่ได้นะครับเขาลงทุนนะครับทำของมาประมาณนึงแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ damage นะครับชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับผลตอบแทนมันไม่ดีนะครับผมนะเขาก็ไม่ลงกันนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลงไปก็มีโอกาสตายสูงด้วย อ่ะผมพาลงไปดูชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูชั้นหนึ่งว่าชั้นหนึ่งมันมีปัญหายังไง อ่ะนี่อันนี้คือชั้นหนึ่งครับ อ่ะชั้นหนึ่ง อ่ะ นี่เห็นปะมาถึงปุ๊บโดน damage เลยปะ สองหมื่นกว่าเห็นปะ อ่ะ เนี่ย ดู ชั้นหนึ่งตอนเนี้ยคนไม่มี ติดออร่าเขียวถามว่าติดออร่าเขียวเนี่ย คนสามารถคนสามารถปิดบอสได้ไหมปิดได้นะครับ แต่ดอกเนี่ยนะครับเป็นปัญหาก็คือ ดอกมันไม่ได้ตกทุกตัวนะครับ ดอกมันไม่ได้ตกทุกตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูนะผมจะเจอคนสักกี่คนนะ ชั้นหนึ่ง อ่ะ อ่ะ อ่ะนี่ ดู ดูนะครับ อ่ะเนี่ยดู คนไม่ลงฟาร์มกันนะครับ ไม่มีคนเลยดีกว่านะครับชั้นหนึ่งเนี่ย เออ คือปัญหาคือ คนที่ แม่งทำของมาประมาณนึงอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะปิดบอสพวกนี้ไม่ได้นะเว้ย เขาปิดได้เว้ยแต่ว่าผลตอบแทนอ่ะ ผลตอบแทนอ่ะมันไม่คุ้ม ราคาดอกอ่ะ ราคาดอกต่างๆเนี่ยคนที่อยู่ชั้นสามเนี่ยเขา เขาก็ฟาร์มดอกเล็กได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่แบบ มันไม่แฟร์สำหรับคนที่งบกลางแล้วอยาก แล้วอยากจะเล่นกิจนี้เลยอะ เออ มันไม่แฟร์เลยนะครับผมนะ คือคุณควรจะเอาแบบ ชั้นหนึ่งชั้นสองอะต่อให้บอสมันเป็นอย่างนี้นะเว้ย คุณควรจะเอา ดอกใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ยเข้ามา อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองบ้างนะ มันจะได้ให้คนน่ะลงไปเล่นกันบ้างนะครับผม เออ คุณควรจะเอาดอกใหญ่เนี่ยเข้ามาอยู่ชั้นสองชั้นหนึ่งบ้างนะ สายที่เขางบกลางจริงๆเขาขึ้นไปอยู่ชั้นสามไม่ไหวสู้บอสเลือดเป็นร้อยล้านไม่ไหวเนี่ย เขาจะได้ลงเล่นชั้นหนึ่งชั้นสองได้อย่างน้อยคือได้ดอกใหญ่น้อยเนี่ยบางทีเขาก็ยังอยากจะเล่นนะ เออ เพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยบอสมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่ อ่ะเราไปดูชั้นสองนะครับ ก็เปิดบอสเต็มข้างหน้าวาร์ปเลย ไม่ไม่มี อ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ คุณเห็นอะไรวะ เมื่อกี้มันครบห้าสิบเก้านาที คือทุกๆชั่วโมงมันจะดีดคนออกมาคนไม่มีเลยเว้ย <laughs> คนไม่มีเลยเว้ย เออมีอยู่ประมาณสี่ห้าคนเองป่ะ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมย้อนคลิปดูอีกรอบนึง ไอ้เหี้ย อาการหนักจัด กิจอยู่เป็นเดือนในศาสตร์กิจไม่ว้าวคนไม่เล่นทุกวันน่ะ ไม่แบบว่าคึกคืนเลยอ่ะ อ่ะเนี้ย อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ อ่ะเนี่ย คนก็ลงแค่ชั่วโมงฟรีกันแหละ เนี่ย อ่ะ อ่ะ เก็บดอกอืม อ่ะ คนไม่มีแล้ว อืม อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสามนะครับ ชั้นสามเนี่ยไม่ต้องไปไกลเลย อยู่ข้างหน้าวาร์ปเนี่ย คนน่าจะเล่นอยู่ตรงนั้นอ่ะเยอะ แต่ผมว่าถ้าเกิดเดินไถเนี่ย ก็น่าจะได้เยอะกว่านั้นอ่ะนะ เพราะว่าเมื่อกี้ดูจากคนออกมาข้างนอกดันแล้วเนี่ย คนมันน้อยมากนะครับ เออ คนมันน้อยมากนะ อ่ะ ไปดูชั้นสาม อ่ะ เนี่ย เห็นปะด้วง เดยอน เนี่ย ติดแมงดาเนี่ย เห็นปะอ่ะ อืม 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 ติดแมงดาไป อ่ะ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือคนที่อยู่ชั้นสามเนี่ย ดูดิ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เออ เออ <laughs> ไอ้เหี้ย คือ มันได้เหรอวะ ถามจริง คนไม่มีแล้ว กีดแตกแล้วนะครับ COP นะ ก็ คนที่มีดอกเยอะนะครับ ก็แนะนำให้เอาไป สุ่มหมด ถ้าเกิดขายไม่ได้นะครับ ก็เอาไปสุ่มหมด เออ ก็เอาไปสุ่มละลายหมดนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเถอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ คุณยังขายดอกได้อยู่เรื่อยๆ คุณหาเงินได้อยู่เรื่อยๆ ต่อให้ได้วันละ คือชั่วโมงละประมาณร้อยสองร้อยนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ ลงไปฟาร์มนะ เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดต้นทุนคุณมันต่ำนะครับ กดค่ายาน้อยนะครับ ก็ฟาร์มยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ดีกว่าไปฟาร์มตาม map อยู่แล้วนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีต้นทุนสูงนะครับ แล้วก็ต้องกดยาตลอดอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็ ลองหาทำอย่างอื่นดูนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ปัญหาต่างๆเนี่ยผมก็น่าจะพูดไปหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ส่วนชั้นสามคนที่อยู่ชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นคนที่งบค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ แต่เกิดว่า เขาลงทุนกับของไปประมาณแสนสองแสนนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาฟาร์มนะครับ มันไม่คุ้มอย่างเงี้ย ดอกแบบว่าราคาตกเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าลงทุนไปแสนสองแสนต้องไปแข่งเรื่องราคาดอกอีกนะ ดอกไม้มันก็เหมือนหุ้นอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะลงอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ เออมันจะไปขึ้นอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้นะแต่มันก็คงจะลงไปถึงระดับที่คนเขาซื้อดอกไหวอะนะครับอาจจะไปถึงศูนย์แบบ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ยถ้าคุณยังไหวอยู่เงี้ยคุณก็ฟาร์มต่อแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่คุ้มกับค่ามะละกอแล้วค่าข้าวแล้ว คุณก็เลิกฟาร์มนะครับผมนะกิจนี้สายขับก็ไม่คุ้มด้วยนะเพราะว่าราคาดอกยับนะครับแบ่งกันแล้วก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผมนะ ก็แตกหมดนะครับรีวิวคะแนนเต็มสิบกิจนี้ผมให้แค่ ผมให้แค่สองพอนะครับผมนะให้แค่สองพอนะครับในการที่ดูแล้วภาพรวมมันไม่ work สำหรับคนที่เขาเล่นนะครับคนที่เขาเล่นเยอะๆนะเขาลงเล่นกันไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการอัปเกรดอะไรที่มันน้อยเกินไปด้วยมันเอาง่ายๆคือมันไม่สมดุลนะ มันไม่สมดุลกับการที่กิจมันจะมาอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเดือนน่ะ <laughs> มันไม่ได้แบบมันไม่ make sense กันเลยอะนะเออเอาง่ายๆคือเล่นเท่าที่ตัวเองได้แล้วกันถ้าไม่ได้ก็กลับนะผมเออเล่นเท่าที่ตัวเองได้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ก็หยุดนะผมนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะกิจ COP นะครับสองพันยี่สิบห้านะเดี๋ยวรออีกประมาณรอบหนึ่งน่าจะมาเกือบเกือบท้ายปีนะประมาณเดือนกรกฎาคมเดือนแปดเดือนสิงหาเงี้ย เดือนกรกฎาคมสิงหาอะไรเงี้ยน่าจะเอาเข้ามาอีกนะผมนะก็รอดูว่ารอบนั้นมันจะมีอะไรปรับหรือเปล่านะอืมถ้ายังฟาร์มคุ้มอยู่ก็ฟาร์มนะแต่ถ้าเกิดฟาร์มไม่คุ้มก็หยุดนะผมนะ เอออ่ะ โดนตัวเดทไหม เออ อ่ะอ่ะเนี่ย เนี่ย อืม <laughs> โอเคนะครับผมนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผมนะเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ
D J Bagas Remix.